เป็นแบบจริงจัง ไม่ตาย พร้อมลุยพร้อมลุย อ๋อถึงไหนถึงกันครับ พร้อมลุยอะ แบบว่าตั้งใจเล่นนะ มันไขล็อกไงวะ อุตส่าห์บอกเล่นแบบจริงจังนะ เฮ้ยเดี๋ยวเรื่องตัวนี้ เมื่อกี้เราเดินผ่านมันไป ที่นี่ที่ไหน ที่นี่คือที่ไหน ไม่มีอะไรเลย เดินเดินเดิน เฮ้ย แล้วตกลงมันอยู่ไหนวะหรือห้องที่เราออกมาวะ เข้าห้องไหนวะเนี่ย สาแบบจริงจังนะ